สวัสดีครับ เพิ่งมาถึงเหมือนกัน ครับวิวกำลังสวยเลย ผมมันแนวแอบถ่ายนะครับ <laughs> คือชอบแอบถ่าย ไม่ชอบถ่ายให้เขารู้ตัว กำลังสวยเลยครับตอนนี้
หมู่บ้านมาเอง
อ๋อได้ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับครับตรงนี้วิวสวย อาจจะเป็นจุดพักนักปั่นแล้วครับ ครับผม ครับ มาแล้วไข่แดงมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
นี้ไม่ต้องไปถึง ใครสั่งอะไรใส่นะ สั่งเลย กาแฟดำนะ ไม่ใส่น้ำตาลสอง
เก่งจังเบกเวอร์
บรรยากาศชิวๆเช้าๆ
สองอย่างนี้ประมาณ
ไปเดินไป เดินไปเดินไปเดินไป เนี่ยกล้องกินบานบานปืนปืนนี่
ไม่รู้แบบ มันไม่เราปากกาไม่ตรงแม่รวบ
มาร์ค มาร์ค มันไม่ใช่เท้าแต่ใต้อย่างเดียวผมต้องเอาไปหนังตัดอยู่แล้วไปหนังเล่อยู่ตั้งนานนู่ที่ผมตัดอยู่แต่คลิปมันไม่ตาย
นี่อาจารย์ไม่ได้รูปแบบไปนะ
นั่นแหละเนี่ยตึงที่นี่บอกว่าต้องลีกอ่ะ นี่ได้เติ้นนี่ได้เติ้นนี่ผมหนังตัดแวบเดียวนี่ผมตัดปอนผมไม่ใช่เรื่องกินมา
ตัดยางเลย
ขอบคุณครับ
เบียร์ ไม่ได้กินเบียร์
ไปก้อนปลื้อกันไม่ได้ที่ยังไปไม่ได้ก่อน ปลาแต่ลูกมันกินมาม่าอย่าร่อยจัง มาม่าเลย ร่อยจังดัชนีมวลร่วม ครับ ไปโชคดีพบกันไหมต่อเช้าสวัสดีครับเชิญเลยเชิญเลย วันนี้สวยใช่ไหม ฟ้าสวยไม่ผิดหวังเลยขวางนี้แหละหรือว่าขึ้นมาข้างบนก็ได้ ไอ้ยาวใจกันจัง น่ากินน่ากิน ลองไปดูไปปรุงเองได้ มีข้าวเหนียวรออยู่มีข้าวต้มรออยู่
จาร้อนกี่แก้ว กาแฟร้อน
เนี่ยวันนี้ต้องมาเช็คชื่อกันก่อน
จามะนาว
มาเลยนะครับ
2 5 7
มาเลยนะครับ
มาแล้วครับ
มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย กุ้งสดแถวนี้ครับ ลองเล่ลองเล่ อะไร กุ้งทำไมสดแถวนี้เขา เสียจือก็จังเลย โอ้โหช่วยจัง ช่วยจังช่วยจังไอ้ยา ช่วยจังคนล่อขอบคุณครับกิโลได้นั้น
กัน
ยศยศยศ ช่วยจัง
ได้เลย
เอาสักตัวกันโดนนั่นนะ
ได้ไหมวะ
ดูเลยเป็ด
ได้พอแล้ว
ช่วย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 
เจอตัวนี้นะ
ได้ได้
เกือบโลนะครับไม่ถึงไม่ถึง
ตัวนี้ประมาณ4 ขีด ตัวไม่ได้ ไม่ได้ตัวนี้ประมาณ เนี้ยเลยบอก กำลังอยู่นะ ไม่ได้รับรู้บอก นะก็อยู่ บอกว่า